ทุกคนคิดว่าการเรียนรามยากไหมคะ มีคนเคยบอกนิ้งเหมือนกันว่า รามเข้าง่ายแต่ออกยากมาก ทุกคนคิดว่ามันจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KNChannel ก่อนจะไปรับฟังสิ่งดีๆนะคะ นิ้งก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับนิ้งด้วยนะ วันนี้เราอยากที่จะมา <laughs> เข้าสู่โหมดของการเรียนกันบ้างนะคะ คือเราอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวสิ่งดีๆในรั้วมหาวิทยาลัยให้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องที่แบบกำลังจะก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยหรือรุ่นพี่ที่แบบว่าทำงานแล้วแล้วอยากมีปริญญาอีกสักใบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นทางเลือกให้กับทุกๆคนในการตัดสินใจที่จะมามหาวิทยาลัยนี้เนาะ ก็ต้องบอกก่อนว่านิ้งอะจบมหาวิทยาลัยนี้มาได้สักพักแล้วนะคะ ก็คือจบมาประมาณเอ่อเกือบปีแล้วแหละ ก็รอรับปริญญาอยู่นะคะ ซึ่งเราก็เลยแบบ เราก็เลยแบบย้อนวันวานนิดนึงก็เลยใส่ชุดนักศึกษามา อืม อันนี้ก็คือเป็น เป็นไอ้ห่วงห้อยนะคะ ซึ่งจริงๆมันจะมีฝั่งนี้ด้วย ซึ่งเป็นเข็มกลัด แต่ว่าเนี้ยมีแค่อันเดียวก็คือจะติดอยู่ในเสื้อตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบใส่ประจำตัวนี้ก็คือจะใส่เวลาไปสอบเนาะ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเลย เราแค่อยากจะมาแชร์หรือแบ่งปัน ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยให้กับทุกๆคนได้ฟังว่าเฮ้ยเรียนรามอ่ะมันดียังไง เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่เป็นตลาดวิชาใช่ไหม ก็คือเรียนได้แบบไม่อั้นทุกคนสามารถเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานวัยแบบสูงแล้วหรือว่าเป็นพระหรืออะไรก็คือสามารถเรียนที่นี่ได้ คือเขาแบบเปิดมากๆ แล้วก็มีวิชาให้เลือกหลายวิชามากๆเช่นกันนะคะ ก็คือ เราเนี่ย เป็นเด็ก introvert ที่มาเจอมหาวิทยาลัยนี้พอดีก็คือแบบ เออมันเหมาะกับฉันดีนะ มันทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ก้าวผ่านอะไรต่างๆที่มันเคยเป็นความกลัวในจิตใจของเราอะแบบเมื่อก่อนเราเป็นคนที่กลัวการอยู่คนเดียวแบบเราตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัยกับตอนมัธยมมันต่างกันมากเลยนะทุกคน ตอนมัธยมเราจะมีแก๊งเพื่อนไปไหนมาไหนด้วยกันไปเข้าห้องน้ำไปกินข้าวไปเที่ยวทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีเพื่อนอยู่ตลอดเวลา เราเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าเราได้อะไรหลายๆอย่างจากมหาวิทยาลัยนี้เยอะมากๆ เยอะแบบเยอะมากๆทำให้เรา โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจากที่แบบเมื่อก่อนเราแบบโดนมองว่าเป็นเด็กน้อยมากๆ ตามโลกไม่ค่อยทันอะไรต่างๆนานา แต่พอเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยเนี้ยมันเปิดทุกอย่างของเราเลยอะทุกคนมันทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างทำให้เรามีความกล้าจากความกลัวมันก็แบบคือแกถ้าแกไม่กล้าแกก็จะไม่จบ ถ้าแกไม่กล้าแกก็จะผ่านอันนี้ไปไม่ได้อะไรประมาณนั้นอะไม่ได้ฟังเราต้องขอย้อนไปตอนที่ปีหนึ่งก่อนเนาะก่อนที่เราจะมาเป็น introvert แบบเนี้ยก่อนที่เราจะแบบสามารถใช้ชีวิตเฉิดฉายด้วยตัวคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวได้ ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
ก็คือตอนปีหนึ่งทุกคนเราก็มาสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยรามกับเพื่อนสองคน ซึ่งก่อนที่เราจะมาเรียนที่รามอะเราต้องบอกก่อนว่า คือตอนมหกอะเรามีแค่มหาวิทยาลัยเดียวที่เราอยากเข้า คือแบบเราเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาเมืองกรุงเทพใช่ปะแล้วเราก็มาเจอมหาวิทยาลัยเนี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่า ฉันอยากมาเรียนที่นี่จังเลยแบบถูกชะตากับที่นี่อะไรประมาณนั้นอะเราก็เลยตั้งเป้าว่าฉันจะเข้าแค่ที่นี่แหละ ถ้าสอบไม่ได้ก็จะไปรามทันทีเลย เออมันเป็นความคิดเดียวความคิดตอนนั้นเลยนะแบบ ถ้าสอบไม่ได้ก็คือพอฉันจะไม่ไปสอบที่อื่นแล้วฉันจะเรียนราม เพราะว่านะตอนนั้นอะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีบวกกับที่บ้านเราก็ฐานะไม่ค่อยดีนะตอนนั้นด้วย เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงแบบสอบหลาย ๆ ที่ มันก็เสียหลายอย่างอะเนาะอืม การเดินทางก็เสียเงินแล้วอะไรประมาณนี้เราก็เลยสุดท้ายก็แบบเออเรียนรามดีกว่า ซึ่งคนแถวแถวบ้านใช่ปะมันก็จะมีอยู่หลายประเภทมากๆที่แบบว่าทำไมเรียนรามอ่ะทำไมไม่ไปสอบมหาวิทยาลัยรัฐบาลหรือเอกชนอะไรประมาณนั้นทำไมไม่ไปสอบเข้าจุฬาอะไรพวกนู้นดู กับสองเขาบอกว่า รามเป็นมหาวิทยาลัยที่สุดยอดมากๆ คือถ้าคุณจบที่นี่ได้หมายความว่าคุณแบบสุดยอดอ่ะ อืม
อ่ะกลับเข้ามาช่วงปีหนึ่งก่อนนะคะทุกคนกลับเข้ามาก่อนก็คือเราเนี่ยมาสมัครกับเพื่อนสองคน ซึ่งเขาจะไม่ได้แบบว่ามีอาจารย์หรือมีอะไรมาคอยแบบว่าไอ้นี่เรานะเขาก็จะมีสตาฟมีเขาเรียกว่าอะไรทีมอาสาสมัครที่มหาวิทยาลัยเขาก็เปิดรับสมัครนักศึกษาเข้ามาเป็นทีมอาสาสมัครเพื่อช่วยแบบน้องๆที่จะเข้ามาสมัครเรียนเนาะเขาก็จะมีการเหมือนแบบมาคอยดูเอกสารความเรียบร้อยให้เราก่อนที่เราจะต้องเอาเอกสารเนี้ยไปยื่นให้อาจารย์ เราก็จะมีการพูดกงพูดคุยกับอาจารย์คณะของเราหรือสาขาของเราเพื่อแบบเหมือนอาจารย์เขาก็จะทำความรู้จักเรา ส่วนเราก็จะได้ทำความรู้จักกับคณะนั้นๆด้วยอาจารย์เขาก็จะเหมือนมีการแบ่งปันว่าเออคณะนี้จะมีการเรียนแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นนะอะไรแบบเนี้ยอืมปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเรียนรวมกัน คือเรากับเพื่อนเรียนแยกกันนะคะ คือคณะเดียวกันแต่ว่าคนละสาขาเลย แต่ว่าในปีหนึ่งเราอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าวิชาพื้นฐานมันเรียนเหมือนเหมือนกันนะทุกคน แต่พอมันขึ้นปีสองปุ๊บมันต้องแยกย้ายกันแล้ว เราก็ไปทางเพื่อนก็ไปทางแล้วอย่างเงี้ย อืม มันก็เลยทำให้เราต้องไปนั่งเรียนคนเดียว ซึ่งเราจะบอกว่าการเรียนของรามนะทุกคน มันเปิดใช่ไหม สมมุติว่าวิชาเนี้ยเรานั่งข้างคนเนี้ย เราได้คนนี้มาเป็นเพื่อน แต่พอเราไปเรียนอีกวิชาหนึ่ง เราก็ไปได้เพื่อนอีกคนหนึ่งมาอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนมันก็แบบสามารถไปด้วยกันได้ หรือบางคนก็แค่แบบรู้จักกันในห้อง เพราะว่าวิชาอื่นๆเราไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ลงไม่เหมือนกันบ้างนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะ พอเข้าช่วงปีสองใช่ไหมทุกคน หลังจากเราแยกกับเพื่อนมาเรียนแล้วอะ เราก็เป็นช่วงแรกๆที่ปรับตัวด้วยการไปไหนมาไหนคนเดียว กินข้าวคนเดียว หรือไปเรียนคนเดียวอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็หาเพื่อนตามนั่งข้างๆได้ใช่ไหม มันก็แบบเออทำให้เรามีเพื่อนในการเรียนณตอนนั้นได้ อืม ทุกคนเคยเป็นปะ แบบว่าเดินไปแล้วพูดคนเดียวอะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเราเป็นเว้ย ซึ่งแบบพอเรากลับมาถึงห้องแบบฉันเป็นอะไร ทำไมฉันพูดคนเดียว มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ตอนนั้นรู้สึกแบบหดหู่ใจมากๆเลยที่แบบอยู่ตัวคนเดียวอะทุกคน มันไม่มีใครให้ปรึกษา แล้วก็ เราไม่ได้มีรุ่นพี่ คือเขามีรับน้องนะทุกคน ซึ่งเขาก็ไม่บังคับ คุณจะเข้าไม่เข้าก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่ได้เข้า เป็นอีกคนที่แบบเป็นเด็ก introvert อะ เราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ร่วมกิจกรรม ก็เลยไม่ค่อยได้รู้จักรุ่นพี่หรือว่าเพื่อนๆอะไรประมาณนั้น พอเราเริ่มอยู่คนเดียวใช่ไหม เริ่มทำอะไรด้วยตัวคนเดียวสักพัก เออทุกคน คือเราอยากจะบอกว่าเรียนรามมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรารู้สึกว่าวิชาคณะที่เราเรียนมันเริ่มไม่โอเคแล้ว เราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ทุกคนสามารถที่จะย้ายสาขาหรือย้ายคณะได้ทันทีนะ อืม แต่ว่าต้องเรียนมาแล้วหนึ่งปีใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เออ ก็สามารถย้ายได้ มันไม่ต้อง มันไม่จำเป็นต้องซิ่วเหมือนแบบมหาลัยอื่นๆที่แบบเขาจะต้องซิ่วอะเนาะ อืม ซึ่งของเราก็คือย้ายสาขาได้ ย้ายคณะได้ ซึ่งฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ย้ายสาขา ตอนที่ตัวเองจะขึ้นปีสาม คือเรารู้สึกว่ามันถึงจุดอิ่มตัวที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วอะ มันเป็นความรู้สึกที่ร่างกายเรามันต่อต้านแม้ว่าใจเรามันแบบเอาวะ สู้ แต่ว่า ร่างกายเรามันต่อต้านไปแล้วอะทุกคน ร่างกายสมองของเรามันไม่รับอะ มันเลยรู้สึกว่ามันตัน การเรียนอะไรที่เป็นตัวของตัวเองมันน่าจะดีที่สุด แล้วก็ เราก็เลยมานั่งย้อนดูว่า สรุปแล้วเราอยากเป็นอะไรกันแน่ เราอยากทำอาชีพอะไร เออ มันเป็นอะไรที่ตอบยากมากๆเลยนะ คือคนที่เขารู้ตัวเองมันดีมากๆเลย เราก็ได้ย้าย ย้ายสาขา ซึ่งก็ยังอยู่ในคณะเดิมแต่ว่าแค่เปลี่ยนสาขามานะคะ เอ่อ เราย้ายสาขามาตอนช่วงปีสามพอดี ซึ่งรามมันดีตรงที่ว่า ก่อนที่เขาจะให้เราลงทะเบียนเนี่ย เราจะได้ไปเรียนก่อนที่เราจะลงทะเบียนเพื่อรู้ว่าเราเหมาะที่จะลงในตอนนั้นไหม เราไหวหรือเปล่า เนื้อหาการเรียนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบไหน ถ้าคนที่เรียนไปทำงานไปอย่างเงี้ย จะ manage เวลาได้หรือเปล่า หรือคนที่เรียนอย่างเดียวจะไหวไหมถ้าลงหลายตัวลงไป อืม แล้วทีเนี้ยพอเราย้ายคณะมาเรียนอีกคณะ เอ้ยไม่ใช่คณะสิ ย้ายสาขา ย้ายสาขานะทุกคนไม่ได้ย้ายคณะ ย้ายสาขามาเรียนอีกสาขาหนึ่งก็คือเราเรียนสาขาจิตวิทยานะคะ ห้องเรียนอะคือในแต่ละวิชามันไม่ได้มีจำนวนเด็กที่เยอะเหมือนแบบศึกษาศาสตร์อะทุกคนที่เป็นแบบเรียนครูอะเข้าใจปะคือเรียนครูคนเยอะมาก แต่พอมาเรียนแยกแบบเนี้ยคนน้อยมากๆ มันก็เลยทำให้เราอะสนิทกับเพื่อนได้ง่ายขึ้นก็คือ คือมันก็จะแบบเห็นกันอยู่แค่เนี้ยทุกคนมันมันมีไม่ได้เยอะเหมือนสาขาจิตวิทยาเขาก็จะมีแยกย่อยใช่ไหมเออเราก็เจอเพื่อนสาขานั้นเราก็เจอเพื่อนสาขานี้แบบเออหน้าเดิมๆก็เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นความคุ้นเคยที่แบบเออเรารู้สึกว่าเราแบบมันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะแบบเฮ้ยเราเจอคนนี้บ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยทีนี้หลังจากที่เราย้ายมาเรียนจิตวิทยาใช่ไหมทุกคนอาการที่เราเป็นๆเมื่อตอนที่เราเรียนครูอะ เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าสาเหตุอะไรถึงเราเป็นแบบนั้น ทำไมเราถึงเดินพูดคนเดียว คือมันทำให้เราเข้าใจ อะไรอะไรมากขึ้นในการที่เรามาเรียนสาขานี้มากๆ เข้าใจจิตใจมนุษย์มากขึ้น จิตวิทยามันก็คือการเรียนรู้มนุษย์อะทุกคนว่า เออทุกคนแบบมีความแตกต่างนะ เออความคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย การที่เขาคิดแบบนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาผิด เออการที่เราคิดแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราผิดเหมือนกันใช่ไหมมันก็ทำให้เราแบบเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งอะมากขึ้น เราเรียนทั้งหมดประมาณห้าปี เพราะว่า เราย้ายสาขาด้วยใช่ไหมทุกคน มันก็เลยเหมือนการไปเริ่มใหม่ในที่ อีกที่หนึ่ง ซึ่งที่เดิมเราต้องทิ้งไป ซึ่งเอามาได้แค่นิดหน่อยอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปเก็บอันใหม่ มันก็เลยเหมือนแบบ เป็นอะไรที่ท้าทายว่าเราจะสามารถจบได้ภายในห้าปีไหม ตามที่เราตั้งไว้ เพราะว่าเรียนครูมันก็ในปีของเรามันยังเป็นแบบแบบห้าปีอยู่ใช่ไหมทุกคน เราก็เลยแบบเออเราจะทำยังไงให้เราสามารถจบได้ภายในห้าปีนะ คือมันก็ต้องมีการวางแผน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแบบปรึกษาใครได้เลยอะทุกคน ว่าเราควรจะลงวิชาอะไรก่อน อะไรหลังดี เอ่อวิชานี้ยากไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม ทุกอย่างมันต้องแบบพึ่งพาตัวเองทุกอย่างเลย เราต้องคิด เราต้องทุกอย่างวางแผน step แต่ละ step ด้วยตัวเอง แต่ถ้าไม่เข้าใจหรือติดตรงไหนทุกคนสามารถเข้าไปหาอาจารย์ได้เลยอย่างคณะสาขาที่นิ้งเรียนอะอาจารย์ทุกคนอะเขาน่ารักมากๆ เขาพร้อมที่จะช่วยแบบนักศึกษาแม้กระทั่งแบบแม้แม้แบบว่าตอนเรียนใช่ปะเขาจะหน้าดุเขาจะแบบ <laughs> ดูน่าเกรงขามดูน่ากลัว แต่พอแบบจบคลาสหมดเวลาปุ๊บเหมือน cut ทุกอย่างกลายเป็นอีกคนแบบว่าเออพูดคุยเล่นกับนักศึกษาได้เต็มที่อย่างเงี้ยนักศึกษาสามารถแบบเข้าหาอาจารย์ได้เลยมีอะไรอยากถามติดตรงไหนในคลาสแบบไม่กล้าถามกลัวนู่นนี่นั่นแต่พอจบคลาสก็คือแบบเข้าไปหาอาจารย์ได้ถ้าไม่อยากถามในห้องก็คือไปหาเขาที่แบบภาควิชาได้อย่างเงี้ยอืมซึ่งตอนที่เราไปเรียนเราก็มีปัญหานะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นเด็กที่ย้ายมาแล้วเราไม่รู้ว่า วิชาแต่ละวิชาเนี่ย เราเอาอะไรมาได้บ้าง อ่า แล้วคือขั้นตอนในการทำมันจะเป็นยังไงเรียนจบมาจะเป็นเขาจะเอาอันนู้นมารวมอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเพื่อนเราเขาก็ไม่ได้ย้ายมาไง เราก็เลยแบบ ไม่สามารถที่จะตอบได้ทุกเพื่อนเราที่เราคบอยู่เขาก็แบบเรียนจิตวิทยากันมาอยู่แล้วอะเนาะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเข้าไปหาอาจารย์เลยค่ะ ว่าอาจารย์หนูแบบเอออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้มา มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไหมคะ มันจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบคุยกับเขาได้เลยเต็มที่เนาะ อืม ซึ่งอ่า ที่รามนะคะเขาก็แบบไม่ได้เคร่งในการเข้าเรียนถูกปะ อืม ซึ่งนั่นแหละค่ะทุกคนที่มันคือสิ่งที่เขาบอกว่าเข้าง่ายก็จริงแต่มันออกยาก เพราะว่าถ้าคุณไม่มีวินัย คุณก็ออกยากนะคะ เพราะว่ารามอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะ ไม่ได้แบบขี้หมูขี้หมาขี้กาขี้ไก่อะทุกคน คือในแต่ละคณะมันก็จะแตกต่างกันไปอะ ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะแบบ แบบบอกทุกคนได้หมดนะ อันนี้เราจะยกในตัวอย่างของคณะเราเนาะ อย่าง ถ้าเป็นศึกษาศาสตร์นะตอนเนี้ย ถ้าคุณจะเป็นครูใช่ไหมก็จะมีแบบทดสอบความเป็นครูเข้ามาด้วยนะ ตอนที่ของเรามันไม่มีเราสามารถเข้าไปเรียนได้เลย อืม แล้วก็มีต้องฝึกสอน แล้วก็คุณต้องเข้าเข้าเรียนนะ เพราะว่ามันจะมีวิชาที่จะต้องเช็คชื่อ ต้องทำกิจกรรม ต้องมีกลุ่ม มีอะไรแบบเนี้ย ต้องทำแบบสื่อการสอนอะไรแบบนี้เนาะ อืม ซึ่งถ้าเราไม่เข้าถามว่ามันจะจบได้ไหม มันก็ยาก เพราะว่าหนึ่งคะแนนมันมาจากตรงนั้น แล้วถ้าเราไม่เข้าแล้วเราไปฝึกสอนมันจะยากมากๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เขาต้องทำกระบวนการกันยังไงถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเรียนครูมันก็ต้องจำเป็นจะต้องเข้าเรียนอยู่แล้ว ถ้าใครที่แบบทำงานด้วยแล้วอยากอยากจะเรียนอันเนี้ยก็คือต้อง manage เวลากับตารางเรียนให้ดีๆ ก็คือเราดูเวลาทำงานของเราเป็นหลัก แล้วมาเลือกดูวิชาว่าอันไหนที่เราควรจะลงได้ แล้วมันไม่เสียผลกระทบทั้งเรียนทั้งงานนะทุกคน ซึ่งมันก็มีที่จะต้องฝึกงานนะคะ ก็เป็นกำหนดของเขาแหละว่าเราจะต้องฝึกงาน แต่ว่าอย่างที่เราบอกว่าการเลือกลงวิชาเป็นสิ่งสำคัญมากๆ อันนี้อยากบอกทุกคนให้รู้เลยว่า การเลือกลงวิชาแต่ละวิชาต้องดูดีๆนะว่า วิชาเนี้ยเขากำหนดไหมว่าคุณต้องผ่านวิชาอะไรมาก่อน ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขากำหนดว่าคุณจะต้องผ่านตัวนี้มาก่อนถึงคุณจะลงตัวนี้ได้นะ ก็คือเราจะต้องไปลงตัวนู้นก่อนเราจะลงพร้อมกันไม่ได้อย่างเงี้ย อืม ซึ่ง มันก็มีข้อกำหนดทำให้เราจบตามความต้องการของเราไม่ได้บางทีอะเนาะ เพราะว่าบางทีพอเราจะลงอะเขาไม่เปิดอย่างเงี้ย พอไม่เปิดก็ต้องรอเทอมต่อไปใช่ปะซึ่งเราก็โดนมาแล้วค่ะ คือแบบอีกแค่ตัวเดียวทุกคนมันคือแค่ตัวเดียว ถ้าเราลงในเทอมนี้เทอมหน้าเราออกฝึกได้เลย แต่มันไม่เปิด ซึ่งจิตวิทยามันก็มีแยกย่อยใช่ปะไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาคลินิก จิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์กร หรือว่าจิตวิทยาการให้คำปรึกษา ซึ่งตอนนี้ไอจิตวิทยาคลินิกมันยังไม่เปิดนะคะ ทุกคนก็ใกล้แล้วแหละ ใครที่อยากเรียนคลินิกก็รออีกนิดนะคะ ก็อาจารย์เขาก็ใกล้จะเปิดให้แล้วแหละ อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าเทอมถูก อ่าถ้าสอบตกก็คือมันก็ถูกอยู่ดีอะทุกคน สอบซ่อมอะอืม ซึ่งเราอยากแนะนำก็คือถ้าทุกคนเลือกที่จะลงเต็มวิชาอยากจบเร็วๆแล้วลงเต็มอันนี้ต้องขยันมากๆ เพราะว่าเราต้องอ่านทั้งทุกวิชา แล้วต้องสอบให้ผ่านทุกวิชา แต่ถ้าสอบไม่ผ่านไม่เป็นไรนะ มันมีสอบซ่อม ซึ่งถ้าเราซ่อมผ่านในเทอมนั้น เราก็สามารถชิลได้ในเทอมต่อๆไป มันก็เป็นไปตามกำหนด แต่ถ้าเราสอบซ่อมแล้วยังไม่ผ่านอันเนี้ย ก็คือเราต้องไปลงใหม่ มันก็จะเสียเวลาใช่ปะอืม ซึ่งตั้งแต่เราเรียนมาเราติด F แค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือคณิตศาสตร์ เสียงอ่อนเลย คือเป็นคนที่แบบไม่ชอบคณิตแบบเข้าไส้อะทุกคน มันแบบแค่เห็นตัวเลขก็แบบเวียนหัว สอบซ่อมผ่านในทันทีนะทุกคน เพราะว่าเราก็ไปหารุ่นพี่มา รุ่นพี่ที่เรียนในคณะเดียวกันสาขาเดียวกันนี่แหละ เราก็ต้อง เราก็ต้องแบบว่าหารุ่นพี่ไว้บ้าง ต่อให้เราจะแบบเข้ากับคนไม่เก่ง แต่พอถึงณเวลาจริงๆอ่ะทุกคน มันจะทำให้เราเหมือนแบบกล้าโดยอัตโนมัติ ถ้าเป็นคณะอื่นๆก็จะมีแบบเข้าเรียนได้ ไม่ต้องเข้าก็ได้ คือเขาไม่ได้บังคับอ่ะทุกคนแบบจะเข้าก็ได้ ไม่เข้าก็ได้ มันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราอยากเข้าเราก็เข้า ไม่อยากเข้าก็คือไม่ต้องเข้าเหมือนที่เราบอกแหละ แต่นั่นแหละมันก็ทำให้เรามีเกิดจิตสำนึกขึ้นมาว่า ยิ่งเขาแบบไม่กำหนดนั่นแหละ เรายิ่งจะต้องแบบทำ มันเหมือนกลายเป็นวินัยของตัวเองที่ทำให้เราขยันขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติว่าเราจะต้องไปเรียนนะ คนที่เขาแบบสามารถเรียนจบได้สองปี สองปีครึ่งอย่างเงี้ย เขาก็สุดยอด อันนั้นคือจะต้องเป็นคณะที่มันไม่มีฝึกงาน เป็นคณะที่เปิดจริงๆ อย่างพวกรัฐศาสตร์อะไรแบบเนี้ยทุกคนที่คุณเข้าเรียนก็ได้ ไม่เข้าก็ได้ ไม่มีงาน ไม่มีอะไรแบบเนี้ย หรือมีงานคุณก็แค่ส่ง เอ่อ ลงเต็มผ่านทุกวิชาคุณก็จบแล้ว แต่ถ้าคณะไหนที่มันต้องฝึกงานอะ มันต้องเป็นไปตามกระบวนการของเขาว่า ปีหนึ่งต้องเป็นแบบนี้ ปีสองต้องเป็นแบบนี้ อ่า ต้องมีวิชานี้ก่อนถึงจะลงวิชานี้ได้ อย่าง อย่างจิตวิทยาอย่างเงี้ยค่ะ มันพิงก็เจอมาคือวิชานี้ต้องผ่านมาก่อนถึงจะไปเรียนวิชานี้ได้ ถ้าไม่ผ่านวิชานี้ไม่มีเกรดวิชานี้ก็เรียนวิชานี้ไม่ได้อย่างเงี้ย อ่า แล้วมันก็ยังมีฝึกงานอีกอย่างเงี้ย มันเลยไม่สามารถที่จะแบบว่าสามารถจบได้สองปีครึ่งอย่างมากก็คือสี่ปี จริงๆก็คือคณะนี้เขาเรียนสี่ปีนะทุกคน บางคนก็จบสามปี สามปีครึ่งได้ ถ้าเกิดเรียนเต็มที่แบบลงเต็มพิกัดสอบผ่านหมดเลย ไม่ต้องกงต้องแก้ แล้วก็ออกฝึกงานได้เลยอย่างเงี้ย คือจริงๆอะอยากแนะนำว่าถ้าแบบจะฝึกงานใช่ไหมทุกคนไปดูตารางที่จะฝึกแล้วลงพวกนั้นไปก่อนก็ได้นะ แล้ววิชาอื่นๆเราค่อยไปเก็บ เราไม่จำเป็นต้องเก็บตามเลขแบบเลขหนึ่งเลขสองเลขสามไปตามระบบของเขาไม่ต้องก็ได้ เราเอาใบฝึกงานมาดูก่อนไปขอไปขออาจารย์ได้ไปขอที่ภาควิชาได้เลยว่าแบบเออขอใบฝึกงานเอาหยิบมาแล้วดู list ซิว่าเออการจะออกฝึกงานต้องลงวิชาผ่านอะไรมาบ้างนะแล้วเอาตรงนั้นแหละค่ะ มาลงเรียนเพื่อที่จะเก็บไปก่อน พอเราเก็บพวกนี้หมดเราไปออกฝึกงานก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บที่เหลือก็ได้ หรือใครจะลงตามระบบของเขาแล้วค่อยออกฝึกงานในปีสุดท้ายก็ได้เหมือนกันเอ่อถ้าเรียนรามทุกคนจะต้องเจอแน่ๆก็คือการต้องกินข้าวคนเดียวต้องไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองคนเดียว ถ้าใครที่มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งก็ดีนะ แบบเออมันมีคนช่วยถ้าใครที่แบบจบมาด้วยกันตอนม หก แล้วมาต่อมหาลัยรามเหมือนกันอยู่เป็นกลุ่มเรียนด้วยกันคณะเดียวกันสาขาเดียวกัน มันดีมากๆเลยจริงๆนะทุกคนคือคือเรามีคนที่รู้ใจกันอยู่แล้วอะมันแบบมันก็เลยง่ายใช่ไหมแต่คนที่แบบลุยเดี่ยวมาคนเดียวอย่างเงี้ยคุณก็ต้อง มีความอดทนแล้วก็มีความขยันนิดนึงอืมแล้วก็จะต้องเจอเพื่อนหลายประเภทมากๆอย่างเราที่แบบผ่านมาทุกอย่างและจนแบบ มาเลยแบบไหนก็มาเลยพร้อม อืม ซึ่งการเรียนรามนะคะวิชาพื้นฐานส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่รามสองเนาะ อืมซึ่งเวลาสอบก็จะสอบที่รามสองหรือไม่ก็อาจจะมีบางวิชาที่ได้มาสอบที่รามหนึ่ง แล้วก็การเลือกที่พักสำหรับเราเราคิดว่า เลือกอยู่ที่รามหนึ่งเลยดีกว่าถ้าเป็นเรานะเราตอนนั้นคือเราเลือกอยู่รามหนึ่งเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหลังจากจบปีหนึ่งแล้วเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ที่รามหนึ่งหมดเลย จะจะไม่ได้ไปรามสองแล้วจะมีแค่ปีหนึ่งเท่านั้นที่แบบจะต้องไป ซึ่งถ้าเราอยู่รามสองเนี่ยแล้วพอขึ้นปีสองขึ้นมาเราก็จะต้องเดินทางหรือไม่ก็ต้องย้ายมาอยู่รามหนึ่งใช่ไหมอืมเราก็เลยเลือกที่จะอยู่รามหนึ่งไปเลยเพราะว่ารามสองเนี่ยถ้ามีเรียนใช่ไหมทุกคนมันสามารถนั่งรถเมล์ก็ได้รถตู้ก็มี ยิ่งถ้าเป็นช่วงสอบอะทุกคน ถ้าเราแบบกลัวไปไม่ทันกลัวรถไม่มาถึงสักทีแบบออกมารอแล้วรถก็เต็มอะไรอย่างเงี้ยมันมีรถของมหาลัยนะทุกคนที่แบบรับส่ง แบบนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ ทั้งไปทั้งกลับเลยก็คือง่ายมากๆไม่เสียตังค์ด้วยแล้วก็ถึงกำหนดแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะสายเพราะอาจารย์ก็อยู่บนรถนั้นถ้าสายอาจารย์ก็สายค่ะ <laughs> ก็คือเอ่อรถอะเขาก็จะมีเส้นทางของเขาที่จะทำให้ไปถึงมหาลัยโดยที่แบบไปทันเวลาอยู่แล้วก่อนเวลาอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องช่วงชิงกันนิดนึงเนาะเพราะว่ารถเขาก็ไม่ได้มีเยอะแล้วเด็กก็เยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องไปตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะไปให้ทันรถเขานะคะส่วนการแต่งกายก็คืออิสระใครที่ชอบเรื่องอิสระบอกเลยที่นี่ตอบโจทย์มากๆไม่ว่าจะเป็นอิสระการเรียนอิสระการแต่งตัวก็คือคุณแต่งได้เต็มที่คุณจะใส่ชุดนักศึกษาก็ได้คุณจะแต่งตัวอยู่บ้านก็ได้แต่ขอแค่สุภาพแค่นั้นเลย ไม่ได้แบบใส่รองเท้าแตะมานั่งเรียน อันนี้ก็แบบก็ ก็ไม่ดีเนาะอืมก็ต้องดูสถานที่ด้วยอย่างถ้าคุณมาทำงานอย่างเงี้ยคุณจะแบบนัดเพื่อนมาทำงานกลุ่มอย่างเงี้ยจะใส่รองเท้าแตะก็ได้ แต่ว่าถ้ามาเรียนก็มันก็ไม่ค่อยเหมาะสม ถ้าเราจะใส่รองเท้าแตะเข้าไปเนาะอย่างน้อยก็ควรเป็นแบบพวกรองเท้าหุ้มส้นหรือรองเท้าผ้าใบจะแบบดีกว่าเนาะทำผมอะไรก็ได้จะทำสีจะจะผมสั้นผมยาวจะแบบแต่งตัวยังไงก็คือเต็มที่ได้เต็มที่แต่แบบมันก็ต้องแบบเออดูกาลเทศะด้วยอีกอย่างหนึ่งเนาะ คือถ้าใครอยากลองมหาลัยนี้นะคะก็ก็ลองเข้ามาแบบมาเรียนได้หรือใครที่เรียนมหาลัยเอกชนหรือรัฐบาลอยู่แล้วแล้วอยากเรียนเพิ่มอีกสักใบควบคู่ไปก็เรียนได้นะทุกคน คือเราเคยอยากจะทำแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่า แค่เรียนนี้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะอืม <laughs> ก็เลยแบบขอเอามหาลัยเดียวแล้วกัน สุดท้ายนี้แล้วถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่สนใจอยากที่จะถามเอ่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับที่นี่อยากถามอะไรก็คือสามารถถามมาได้นะทุกคนเออเดี๋ยวเราแปะที่ให้ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือ TikTok หรือ คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้เดี๋ยวจะมาตอบถ้าอันไหนที่สามารถตอบได้หรืออันไหนที่เรารู้เราจะมาตอบให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจในคณะสาขาที่เราเรียนก็อยากปรึกษาว่าเออมีการเรียนการสอนยังไงยากไหมต้องยังไงอะไรยังไงเรียนด้วยทำงานด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยก็ก็ถามได้นะคะแต่เราบอกไว้ก่อนว่าเรียนด้วยทำงานด้วยได้เช่นกันนะคณะเนี้ยสาขานี้นะสามารถเรียนด้วยทำงานด้วยเพราะว่าพี่ที่เรารู้จักที่เรียนด้วยกันเขาก็ทำงานแล้วเขาก็มาเรียนได้ เอ่อถ้าเวลามาไม่ได้จริงๆก็คือเขาก็จะมีน้องๆที่แบบคอยคอย support แบบว่าเออมีงานนู่นนี่นั่นนะอะไรแบบเนี้ยแต่เวลาที่ต้องทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเขาก็จะมาตลอดนะคะ อืมก็สุดท้ายนี้ไม่ว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยากเรียนคณะอะไรสาขาอะไรมหาลัยไหนก็ขอให้แบบทุกคนได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนจริงๆเนาะ